สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็จะพามาชมนะครับ ลูกไก่บ้านแล้วก็ลูกไก่ไข่นะครับ ตัวนี้นะครับ ผมก็อนุบาลไว้รวมกันนะครับ แข็งแรงดีนะครับตัวนี้ นะครับ ก็ ลูกไก่บ้านนะครับ แล้วก็ลูกไก่ไข่นะครับ อายุ 1-2 สัปดาห์นะครับ ตอนนี้ก็ เอามาอนุบาลรวมกันนะครับ ตอนนี้ กรงอนุบาลเต็มนะครับ ต้องเอามารวมกันแบบนี้ไว้ก่อนนะครับ ครับก็แข็งแรงดีนะครับ รุ่นนี้ นะครับ รุ่น 5-14 วันนะครับ ก็ถือว่าแข็งแรงดีนะครับ นี่ครับก็การอนุบาลนะครับ ตอนนี้ก็เป็นอาหารไก่แรกเกิดนะครับ โปรตีนไม่น้อยกว่า 21% นะครับ ก็เอาใส่รางอาหาร2รางนะครับ เพื่อให้ไก่เขากินได้ทั่วถึงนะครับ ไม่แย่งกันนะครับ ก็ถังน้ำผมก็ใส่แค่ถังเดียวนะครับ ตัวนี้จะผสมยาให้กินนะครับ เป็นฟ็อกซี่นะครับ ก็ลด อัตราการที่ลูกไก่เราจะสูญเสียนะครับ อัตราการตายนะครับ เพิ่มอัตราการรอดนะครับ ครับก็ ซองหนึ่งก็ประมาณ 50 บาทนะครับ สั่งซื้อได้ตาม Shopee นะครับ นะครับ ก็ใส่ให้เขากินประมาณ 3-5 วันนะครับ ที่สำคัญก็มีไฟ กกให้เขานะครับ ให้ความอบอุ่นนะครับ เพราะว่าเราออกลูกฟักอุณหภูมิต้องนิ่งนะครับ อยู่ที่ประมาณ 35-37 องศาก็ได้นะครับ นะครับ ก็ช่วงนี้ท่านใดที่สนใจลูกไก่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกไก่บ้านหรือลูกไก่ไข่นะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้นะครับ แต่ตอนนี้สำหรับลูกไก่บ้านไม่เยอะนะครับ มีไม่เยอะ ก็แบ่งแบบ <laughs> ราคา ลูกไก่ก็มีไม่ถึง น่าจะไม่ถึง 50 ตัวนะครับ ลูกไก่บ้านชุดนี้นะครับ ก็ผสมลูกไก่ไข่ด้วยนะครับ ผมอนุบาลรวมกัน ครับก็แข็งแรงดีนะครับ ถ้าท่านใดนะครับที่สนใจเลี้ยงนะครับ ก็ติดต่อสอบถามมาได้ที่เบอร์ 0611369939 นะครับ หรือทักแชทไลน์มาก็ได้นะครับ สำหรับลูกไก่ไข่นะครับ ก็จะมีโรดไอแลนด์เรดนะครับ ก็ชัดเช็คนะครับ พวกไลท์ชัดเช็คออตตาล็อปนะครับ ก็มีหลากหลายสายพันธุ์นะครับ ก็สนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามานะครับ สามารถจะส่งได้ทั่วประเทศนะครับ ก็ใช้บริการ รถขนส่งไก่เอกชนนะครับ ถ้าใกล้ก็วิ่งส่งเองนะครับ นัดรับได้นะครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ มาทำคลิปให้ชมนะครับ อัปเดตลูกไก่นะครับ ที่ตอนนี้ที่อนุบาลไว้อยู่นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์นะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ฝากไว้แค่นี้สวัสดีครับ